ครับผมสวัสดีครับพอมีพี่น้องสาววันเมียงห้าเป็ดเกาที่เขาหลักคู่ขั้นแล้วก็ พี่น้องแฟนเพจซองโซอารบลคนฮาลีอ่ะ มื้อนี้วันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกสี่ มาห้าเฮ็ดไข่นะครับคลิปผีซ่องของมื้อนี้นะครับ อ่าเบิ่งเอาครับเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ดอกตูมนะครับโผล่ออกมา สามารถโผล่ออกมาจนก้อนหินนี่เงืองขึ้นได้นะครับมันมันมีแหงมาห้าสร้างมันจะได้บลูกันครับ พี่ ก้อนหินจนงะจนงะงางขึ้นมานะครับที่จริงในก้อนหินมันจะทับอยู่เห็นไหมครับ มันเห็นได้ก้อนหินงางในแสดงว่าพลังมันสูงเติบครับนะ พี่ จีเฮ็ดไข่งามๆเลยครับดอกดอกไง นะครับ โอ้โหใหญ่จังครับเป็นจี การกับแข้งเหลียงครับเนี่ย นี่ครับดอกจี หลังปงนะครับเนาะ เป็นจีอยู่นะครับเป็นจี กำลังปงมา เอาครับผมห้าต่อคนนะครับเด้อ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปต่อไปครับ